สวัสดีจ้าพี่น้อง อันนี้พบกับ yaiban อีกแล้ว อย่าตกนะคะ อันพี่น้องเบิ่งเต่าเป็นตาฮักบ่พี่น้อง
มันบ่ตกดอกมันจ้ะ
เต่าน่ารักมาก ดูดูเต่าดูเต่า ดูเต่านะคะทุกคน
เออ
ก่อนอื่นต้องขอฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์กดแชร์ในเด้อจ้าเด้อ อันนี้ yaiban พามาเบิ่งเต่าพี่น้อง เต่าพี่น้อง เต่าอีหยังมุเจ้ารู้บ่นี่ รู้ไหมว่าเต่าอะไรนี้มันติดตกได้ป่ะ
มันบ่ตก
อย่าตกนะ อย่าตกนะ
มันได้จักเลย
เต่าอีหยังน้อนี่ เต่าอีหยังเขาเอิ้นนี่
เขาเอิ้นเต้าหยังก็เต้าตุ๊กตาอิหยังนี่
เต่า เต่าตุ๊กตา <laughs> โอ้ยเว้าซื่อก็บ่ถูกพี่น้องเอ้ย
เต้าเมียงนอกแหม
เต่า เต่าประเทศนอกคุณเด้นี่ เต่าอันนี้นี่
เต้าโคกบ่แม่นเต้าน้ำ
อ๋อ เต่าโคกให้เฮาเลี้ยงนำอันเรือนเฮาแม่นบ่
เออ อันเลี้ยงน้ำเฮียน
เต่าเลี้ยงนะพี่น้อง เต่าเลี้ยง อันนี้เพิ่นเลี้ยงจ้า yaiban มาเห็นเนาะ yaiban เลยถ่ายให้พี่น้องดู เบิ่งแน่พี่น้อง เต่าหยังเป็นตาฮักกะดอ อันเต่าที่เขาว่าอันบอกอีหยังนี่บ่อัน โอ้ยเนาะ เอามาพี่เอามาพี่มาพี่มาพี่
มันคือยางตัวมันคือยาง
เออ เหมือนคือพลาสติกแท้
หนักยังหยัง
คือพลาสติกเนาะ
มันใหญ่ล่ะ
อ
ตัวนี้บ่แม่นหกเดือนล่ะติไปซื้อมา
ื ม อันนี้เต่าเด้อเต่าของจริง เต่าของจริง อุ้ยอุ้ย อืม นี่ เคยเห็นบ่พี่น้อง เคยเห็นเต่าบ่ เอามาใกล้ๆกันแน่ป้า ถ่ายถ่ายใกล้ๆกันหน่อย เอ
แต่กี่สามโตพุ่นตัวนั้นมาป่วยอยู่บักดุน
อ บุญน่ะ บ่ เอาป่วยแล้วรักษาบ่บัน
โอ้ยรักษาก็กินแพง
เอาหยังให้กินบัดนี้จังเศร้า เอาขอบคุณนะครับป้า ขอบคุณค่ะ โอ้ย